โอเค นะครับสวัสดีครับอ่ะต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่สามแผ่นที่สามแล้วนะครับ น่าจะไปเร็วขึ้น เพราะข้อมันจะแบบเริ่มน้อยลงนะครับ ข้อสามนะครับ สามจุดหนึ่ง สมมติให้น้ำหนักนักเรียนน้ำหนักนะครับนักเรียนอนุบาลหนึ่งของโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีการแจกแจงแบบปกติ นะครับ แจกแจงปกติแล้วนะเออมีค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น ยี่สิบ แล้วก็ซิกมากิโลกรัมตามลำดับ เอออันเนี้ยคืออะไรเฉลี่ยก็คือมิวนะครับ ยังไม่สุ่มเนาะ แต่ซิกมาเนี่ยติดไว้นะครับเป็นเบี่ยงเบนโอเคก็ติดตามตัวมันเลย แล้วก็ถ้าสุ่มนักเรียนกลุ่มดังกล่าวมา ยี่สิบห้า คนนะครับ อันนี้ก็เป็น n นะครับ หากความน่าเป็นที่นักเรียนที่สุ่มมาจะมีน้ำหนักเฉลี่ยมากกว่า สอง กิโลกรัม ได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ จงหาค่าซิกมานะครับ ก็คืออันนี้คือย้อนหาเป็นแบบย้อนนั่นเอง แต่ว่าต้องบอกให้ได้กันว่านี่เป็นเรื่องอะไรบทอะไรนะครับ พอจะบอกได้ไหมว่านี่คือบทอะไร มีการสุ่ม n นะครับ แล้วก็มีการถามความน่าจะเป็น ต้องเป็นบทอะไรเท่านั้นครับ ก็คือบท สาม เท่านั้นนะมีการสุ่ม n ถามความน่าจะเป็นจะเป็นบท สาม เท่านั้นนะครับ ก็ มันจะมีอันนี้เป็นแบบย้อนใช่ไหมครับ ก็เขียนความน่าจะเป็น คือเรามีเลขความน่าจะเป็นมาก่อน นี่ เราจะเขียนแบบย้อนนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เขียนย้อนไปข้างหน้านะครับผม แล้วก็มี p เปิดวงเล็บทีเนี้ยเอ่อมันจะไม่ใช่ x ตัวแปรสุ่ม x ธรรมดาแล้วนะครับ อันเนี้ยเป็นบทสามเนี่ยเวลาเขียน p อ่ะมันจะมีได้แค่สองตัวเท่านั้น ก็คือไม่ อ่าไม่ x bar ก็ p hat จำได้ไหมครับ ไม่ x bar ก็ p hat ไม่ p hat ก็ x bar มีได้แค่สองอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันเนี้ยพี่ว่าหนูน่าจะดูออกก็คือคำว่าเฉลี่ยก็ต้องตัดสินใจไม่ใช่ p hat ก็ต้องเป็น x bar นะครับ เป็น x bar มากกว่า ยี่สิบสอง นะครับ เป็นวงเล็บ โอเค แล้วไงต่อนะครับพอพออย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะทำได้สองอย่างคือจะในบทสามจะเป็นเรื่อง z นั่นแหละนะครับ เราจะเข้าสู่ z ก่อนเลยไหม หรือว่าเราจะวาดกราฟก่อน อย่างเงี้ยยังไงดีครับ เราจะต้องวาดกราฟก่อน เพราะว่าเรามีความน่าจะเป็นแล้วนะครับ ความน่าจะเป็นก็คือพื้นที่ใต้เส้นโค้งฉะนั้นพี่จะวาดกราฟก่อน นะครับ นะครับ แล้วก็ พิจารณาพื้นที่นะครับ เราจะรายงานพื้นที่ พี่ว่า หลายคนจะต้องได้แล้วแหละนะครับ เราจะดูพื้นที่นะครับ ดูตรงนี้ ดูจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ตอบให้ได้ว่าเป็นพื้นที่เล็กหรือ ซ้ายสุดหรือขวาสุด แล้วก็เป็นพื้นที่เล็กๆหรือใหญ่ๆนะครับ ดูตรงจุดที่เป็นสีชมพูนะฮะ อันนี้พื้นที่ขวาสุดหรือซ้ายสุดครับ ก็คือ ขวาสุดใช่ไหมครับ แล้วก็พื้นที่นี้เล็กหรือใหญ่ก็ดู อีกอันหนึ่งตัวเลขความน่าจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ ก็คือเล็กนะครับ ไม่ถึง ศูนย์จุดห้า โอเคปะขวาสุดเล็กๆนะขวาสุดเล็กๆนะให้แรงเงานะฮะนะครับ ขวาสุดเล็กๆเนี่ย อ่าแล้วก็เขียนเลขความน่าจะเป็นตรงไหนครับ ข้างบนพื้นที่แรงเงานะฮะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็ เติมเลขในวงนะครับ ก็คือ อ่ามันบวกกันได้ ศูนย์จุดห้าถูกไหมเอา ศูนย์จุดห้า ไปลบ ได้ จุดสี่หกใช่ไหมจุดสี่หกนะครับ ไม่มั่นใจกดนะ อ่าเสร็จแล้วก็เปิดตารางนะครับ เลขตัวนี้จะอยู่ในในตาราง Z ก็คือพื้นที่ด้านใน อ่ะลองลองเลื่อนหาดู จุดสี่จุดสี่หกเอาที่ใกล้ที่สุดนะครับ เอาที่ใกล้ที่สุด อ่าได้ค่า z เท่าไหร่ครับ อันนี้พี่ไม่ไม่เปิดดูแล้วนะ เปิดดูแล้ว อืม แต่ว่าหลายคนจะได้แล้วแหละที่จริงนะครับ อ่าก็ไล่หานะครับจุดสี่หกเนี่ยมาข้างในอย่างนี้นะจุดสี่หกสี่สามสี่สี่สี่ห้าเก้าใกล้ละสี่ห้าเก้าเก้าสี่หกศูนย์แปดอันนี้เลยละนะครับ ย้อนกลับมา อันนี้ใกล้กว่านะสี่ห้าเก้าเก้าแล้วก็ล็อกไว้แล้วก็เล็งมาข้างหน้านะครับหนึ่งจุด เจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดนะครับ ข้างบนจะเป็นจุดจุดห้าคือหนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้านะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าตรงนี้นะเป็นบวกนะครับอพอได้ค่า z แล้วไงต่อ เราจะก็จะไปเขียนเข้าสูตร z แล้วแก้สมการนะครับ จากสูตรนะครับ z เท่ากับ อันนี้ก็ต้องเลือกหยิบสูตรให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่า z บวกสามมันจะมีหลายตัว มีสี่สูตรนะครับ ดูจากที่เราตั้งนะเป็น x bar ตัวเดียวนะครับ ก็คือสูตรที่ สิบแปด นะฮะ x bar ลบ mu หาร ซิกมาส่วน root n นะครับ แล้วก็แก้สมการแทน z ด้วยค่า z พยายามพยายามแทนลงมาข้างล่างนะครับ z แทนด้วย หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่ากับเลขตัวแรกทางด้านขวามาจากในวงเล็บก็คือ ยี่สิบสอง ลบมิวนะครับ มีแล้วเนาะเป็นค่าของประชากร ซิกมาติดไว้นะครับ แล้วก็ n root ยี่สิบห้านะครับ จากตรงนี้เราจะแก้สมการหาซิกมาได้ นะฮะ แก้สมการหาซิกมานะฮะ ก็ กดมาให้ได้เลขนั้นแหละนะฮะอันนี้พี่พี่ขอไม่แสดงวิธีทำแล้วกัน อันนี้ นะแล้วก็ โอเคนะครับได้ ห้าจุดเจ็ดหนึ่งสี่สาม ตามนั้นแหละนะครับพี่ว่าได้นะซบเครื่องก็ได้หรือย้ายข้างเอาก็ได้ นะครับ อ่ะ ต้องต้องกดให้ได้นะโอเค อ่ะข้อต่อไปนะครับข้อ สามจุดสอง ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับสำรวจสินค้ายอดซื้อสินค้าต่อบิลของลูกค้าแผนกเครื่องสำอางแล้วก็แผนกเสื้อผ้าพบว่าแผนกเครื่องสำอางยอดซื้อสินค้าต่อบิลของลูกค้ามีการแจกแจงปกตินะครับมีค่าเฉลี่ยแปดร้อยยี่สิบห้านี่ก็จะเป็นมิวนะครับให้เป็นมิวหนึ่ง ของเครื่องสำอางนะแล้วก็มีค่าความแปรปรวน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับบาทกำลังสองก็คือซิกมากำลังสอง โอเคนี่เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะ ซิกมาหนึ่งกำลังสองแล้วก็แผนกแผนกเสื้อผ้ายอดซื้อสินค้าต่อบิล ของลูกค้ามีการแจกแจงปกติเหมือนกันนะครับแล้วก็มีค่าเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นมิวสองนะครับ แผนกเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีความแปรปรวน สองพันห้าร้อย บาทกำลังสองเป็นซิกมาสองกำลังสอง นะครับถ้าสุ่มลูกค้าจากแผนกเครื่องสำอางและแผนกเสื้อผ้ามากลุ่มละสี่สิบและสี่สิบห้าคนตามลำดับ ก็จะเป็นอะไรครับ เอ็น หนึ่ง กับ เอ็น สอง จงหา สามจุดสองจุดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยและค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของผลต่างค่าเฉลี่ยตัวอย่างนะครับอันนี้คือมัน บทสามนั่นแหละเพราะว่ามีการสุ่ม n แล้วก็พูดถึง มีความน่าจะเป็นการแจกแจงตัวอย่างอะไรเงี้ยครับนี่คือบทสามนะซึ่งในบทนี้เขาจะสนใจการแจกแจงของ ผลต่างค่าเฉลี่ยตัวอย่างก็คือ x bar หนึ่งลบ x bar สอง ข้อนี้นะครับก็จะเป็นการแจกแจง x bar หนึ่งลบ x bar สอง นะครับ โอเคก็ สิ่งที่เขาถามในข้อ สามจุดสองจุดหนึ่ง ก็คือว่าเป็นเฉลี่ยแล้วก็เบี่ยงเบนของการแจกแจงนี้ใช่ไหมครับ เฉลี่ยในที่นี้ก็คือมิวของ x bar หนึ่งลบ bar สองนะหรืออาจจะเขียนว่าเป็น e ของ x bar หนึ่ง ลบ x bar สอง ก็ได้ถ้าเจอนะฮะ e ก็คือมิวโอเคไหม มีคุณสมบัติเท่ากับมิวหนึ่งลบมิวสองนะครับอันนี้ต้องจำได้ต้องต้องไปจำมาในหน้ายี่สิบเก้าในชีตบทที่สามพี่นะครับ โอเค อ่ะก็ลบได้เลย โทษครับ อ่ะ ยังไม่เป็นอะไรนะยังไม่เป็นโควิดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อันนี้อาจจะแบบ นอนน้อยนิดหน่อยอ่ะมีหนึ่งมีสองมีหนึ่งก็แปดร้อย ยี่สิบห้าลบ เอ่อ หนึ่งสามห้าศูนย์นะครับอ่ะกดมาก็ได้เลขนั่นแหละนะครับลบ ห้าร้อยยี่สิบห้าอันนี้เป็นบาท โอเคนะครับแล้วก็เบี่ยงเบนนะครับ อันนี้นี่คือเฉลี่ยนะ นี่มาดูเบี่ยงเบนก็คือซิกมานะครับ มันก็เป็น เป็นซิกมาของ x bar หนึ่งลบ x bar สองนะครับซิกมาเนี่ยมันจะอยู่ใต้สูตร ใต้สูตร z นะครับใต้สูตร z ของสูตรการแจกแจงเนี้ยนะครับก็คือสูตรที่สิบเก้า นะครับแต่ไปดูดูไปสูตรได้นะ แต่ว่าถึงตอนนี้คือพี่ว่า พี่เขียนให้ดูหลายรอบแล้วแหละที่จริงนะครับพี่ว่าเราเรานึกออก แล้วเราก็หาเจอมันมีในใบสูตรด้วยแหละอยู่ใต้สูตร z พอดีนะครับหนูไปมองดูก็ได้นะอันนี้ นะครับแล้วก็ แทนค่านะครับ ซิกมากำลังสอง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พันแปด ร้อยนะครับอันนี้กำลังสองอยู่แล้วไม่ต้องยกเพิ่มแล้วโอเคปะ n หนึ่งก็คือสี่สิบ นะครับแล้วก็บวกซิกมาสองกำลังสอง สองพันห้าร้อยนะครับ n สองก็คือสี่สิบห้า อือฮึ แล้วก็กดนะครับกดมาเนาะน่าจะกดได้แล้วแหละที่จริงนะครับ กดให้ได้เลขมาต้องกดนะต้องกดนะ ได้ สิบจุดศูนย์สองเจ็ดเจ็ด อันนี้บาท โอเคนะครับ เออกดด้วยนะคิดคิดว่ากดได้แหละนะฮะอันนี้ โอเคนี่คือเฉลี่ยและเบี่ยงเบนของผลต่างเฉลี่ยโอเคไหมครับต้องต้องรู้นะว่าคืออะไร อ่าต่อไปนะครับข้อ สามจุดสองจุดสอง อ่าความน่าจะเป็นนะครับที่ลูกค้าจากแผนกเครื่องสำอาง แต่ใครไม่ทันพอดไว้นะ ความน่าเป็นที่ลูกค้าจาก แผนกเครื่องสำอางจะมีค่าใช้จ่ายต่อบิล น้อยกว่าลูกค้าจากแผนกเสื้อผ้ามากกว่าห้าร้อยบาท นะครับโอเคความน่าเป็นก็คือ P เปิดวงเล็บนั่นแหละครับ เนาะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นประโยคยาวเนาะเรามาดูตัวแปรที่ประโยคก่อนแล้วกันว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ เครื่องสำอางกับ เครื่องสำอางกับเสื้อผ้าใช่ไหมครับเอ่อเนี่ยเราต้องรู้นี่คือบทสามถูกไหมอ่าก็ตัดสินใจข้อนี้มามันมาเป็นเรื่องของผลต่างเฉลี่ยตัวอย่างใช่ไหมก็เป็น x bar นะครับ เครื่องสำอางนะครับ พอดีว่าเมื่อกี้พี่ให้เครื่องสำอางเป็นกลุ่มที่สองป่ะ ใช่ไหม เอาไม่อะกลุ่มที่หนึ่งนะโอเคกลุ่มที่หนึ่งก็ x bar หนึ่ง แผนกเสื้อผ้าให้เป็น x bar สอง โอเคไหมครับ อ่าแล้วก็มีสองตัวแปรนะแล้วก็เครื่องหมายมีน้อยกว่าอันหนึงนะครับอีกอันหนึงเป็น มากกว่า มีเลขห้าร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะจับยัดลงไปในในวงเล็บของ p ก่อนไหมครับก็จะได้เป็น p ที่ x bar หนึ่งน้อยกว่า x bar สอง แล้วก็มากกว่าห้าร้อย โอเคนะครับ ทีเนี้ย มันก็ยังทำไม่ได้เพราะว่ามันตัวแปรสองตัวต้องมันอยู่คนละฝั่งกันนะจริงมันจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วมันจะต้องลบกัน นะครับถ้าใครจำได้นะครับเดี๋ยวพี่ขอเขียนให้ดูนิดนึง เอ่อถ้ามันพี่เคยบอกว่าถ้ามีสองเครื่องหมายเงี้ย A B มากกว่าหรืออันหลังจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ สมมตินะครับ เออถ้าเป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะเครื่องหมายที่สองเราจะไม่ยุ่งนะไอ้มากกว่าอันเนี้ยก็ก็เก็บไว้อย่างนี้ เนี่ยก็คือเอาไว้เอาไว้อย่าไปไม่ต้องเปลี่ยนนะแต่ที่ต้องเปลี่ยน ก็คืออันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยต้องเปลี่ยน นะครับถ้าเป็นมากกว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นลบอันแรกนะถ้าอันแรกเป็นมากกว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลบได้เลยก็จะได้เป็น a ลบ b มากกว่าห้าก็แปลว่า a ลบ b ได้ห้านี่หรอไหม เออก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าในกรณีเนี้ย เราจะไม่ไม่เอ่อ ถ้าเป็นเครื่องหมายเดียวสมมติถ้าเป็น a มากกว่า b นะหรือ a น้อยกว่า b ถ้ามีตัวเดียวเนี่ยไม่ไม่ต้องซีเรียสก็แค่ย้ายมาลบได้เลย ก็เป็น a ลบ b เครื่องหมายเดิมยังอยู่แล้วก็เป็นที่เหลือทางขวาก็เป็นเลขศูนย์ หรือถ้าเป็น a น้อยกว่า b ก็เป็น ย้ายข้ามลบได้เลยถูกไหม a ลบ b เครื่องหมายเดิมต้องยังอยู่น้อยกว่าอะไรครับศูนย์โอเคไหม ทีนี้ไม่มีกรณีหนึ่งนะครับที่เจอไม่บ่อย นะครับนานๆมาที มีสองเครื่องหมายนะ นะแต่ว่าเป็นเครื่องอันแรกเป็นน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันดับแรกเลยเนี่ย เครื่องหมายที่เครื่องหมายที่สองเราจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะอย่าไปยุ่งไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าที่ต้องเปลี่ยนก็คืออันแรกนะครับ จริงๆแล้วหลักการในการเปลี่ยนเครื่องหมายอันแรกอ่ะมันต้องเอาอันมากตั้งลบอันน้อยถึงจะได้เลขที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยโอเคไหมฉะนั้นเนี่ย การที่บอกว่า a น้อยกว่า b ก็แปลว่า b มากกว่า a ใช่ไหม อืมทั้งนี้จริงๆแล้วคือที่จริงแล้วคือ a กลายเป็น a มากกว่า b ขอโทษต้องเป็นอะไร b มากกว่า a มากกว่าห้าฉะนั้นเนี่ยถึงจะเปลี่ยนเป็นลบได้นึกออกไหมฮะ ก็กลายเป็น b ลบ a มากกว่าห้า โอเคไหมแต่ถ้า a น้อยกว่า b เฉยๆอย่างนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะไม่ต้องสลับนะย้ายมาตรงๆเลยเอาตัวตัวซ้ายตั้งลบ นะครับเป็น a ลบ b น้อยกว่าศูนย์โอเคนี้ต้องไม่สับสนนะครับ แต่เนี้ยถ้ามีสองเครื่องหมายนะครับเครื่องหมายแรกเป็นน้อยกว่าต้องสลับก่อนเอาอันมากตั้งลบอันน้อยนะครับแต่ถ้าเครื่องหมายเดียวไม่ต้องสลับ โอเคฉะนั้นกลับมาที่ข้อนี้นี้นะครับ ก็คือ x bar หนึ่งน้อยกว่า x bar สองมากกว่าห้าร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องเป็นยังไงอันนี้ก็ต้องข้างหน้านี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ x bar สองลบ x bar หนึ่งใช่ไหม เดี๋ยวพี่เขียนเป็นขั้นให้ชัดเจนนะครับกลายเป็น p ที่ x bar สองมากกว่า x bar หนึ่งแล้วก็ มากกว่าห้าร้อยนะเราค่อยเปลี่ยนนะครับ ค่อยเปลี่ยนเป็น p ที่ x bar สองลบ x bar หนึ่งมากกว่าห้าร้อย โอเคไหมครับ แล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยเราจึงจะเข้าสู่ z ได้นะครับเพื่อที่จะไปหา ค่า z นะครับ เป็น z ทีนี้ก็ต้องใช้สูตร x bar หนึ่งและ x bar สองนั่นแหละ สูตร สิบเก้า นั่นแหละ เป็นการแจกแจงผลต่างค่าเฉลี่ยแต่ว่าเราจะต้องสลับด้วย เพราะว่าเราต้องทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราตั้ง โอเคไหมครับ ก็ p ที่ x bar สองลบ x bar หนึ่ง มิวสองลบมิวหนึ่งก็สับหมดเลยเนาะเพื่อไม่ให้สับสนนะฮะ จริงๆข้างล่างจะสับหรือไม่ก็ได้นะแต่เราสับเพื่อเราไม่ให้เราสับสนนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ แทนค่า เลขตัวแรกต้องเป็นเลขอะไรครับ ก็คือเลขห้าร้อยเนาะเลขในวงเล็บใช่ไหมครับ แล้วก็ลบมิวสองลบมิวหนึ่งตัวนี้ก็คือ แทนก็ได้นะ สลับก็คือ เอาร้อยพันสามร้อยสิบลบแปดร้อยยี่สิบห้าจริงๆจะเอานี้มาก็ได้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นบวกใช่ไหมเออ แต่เพื่อไม่ให้สับสนนะฮะ พันสามร้อย อ่าพันสามร้อยห้าสิบ อือฮึ ข้างล่างเนี่ยมัน ไอเบี่ยงเบนเนี่ย ซิกมามันจะเท่ากันกับอันแรก นะครับเราเราเอามาใช้เลยก็ได้นะสิบจุด ศูนย์สองเจ็ด เจ็ด นะครับ อือฮึ อ่าแล้วก็กดนะฮะ ไม่เป็นไร กดได้นะกดได้นะ ได้ลบสองจุดสี่เก้านะครับนี่ยังไม่ใช่คำตอบนะครับใครตอบนี่ผิดเลยนะยังไม่เสร็จนะลูกนะ เขียน p นะฮะเขียน p ของ z ทีหนึ่ง p ที่ z นะครับมากกว่า ลบสองจุดสี่เก้า นะครับ แล้วก็ไปวาดกราฟแรงเงาพื้นที่ให้ได้พื้นที่ที่เป็นคำตอบนะฮะลองดู เรื่อง z เนี่ยทำกันจนจนชินนะฮะทำเรื่อยๆ อ่า อ่าก็ก็ก็เอาให้คล่องนะเอาให้คล่องก็คือ พิจารณาตรงไหนบ้างนะครับก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้กับตรงนี้นะโอเคอันดับแรกเนี่ยดูที่เครื่องหมายลบก่อนเครื่องหมายลบ z เป็นลบเนี่ยขีดเส้นฝั่งซ้าย นะครับแล้วก็ เขียนค่า z ใต้เส้นนะฮะ โอเค แล้วก็แรงเงาการแรงเงาให้ดูจากเครื่องหมายมากกว่าเป็นแรงเงาทางขวาของเส้นนี้ทั้งหมด จนหมดกราฟเลยนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ใหญ่นะครับ พื้นที่เต็มครึ่งเติม ศูนย์จุดห้า ลงไปนะฮะตรงนี้ โอเคแล้วก็ลบ สองจุดสี่เก้า เนี่ย จะไปเปิดตารางมาให้ได้เลขในวงนี้ นะครับลบ สองจุดสี่เก้า ก็คือ สองจุดสี่เก้า นะฮะ สองจุดสี่ ดูจากข้างนอกเข้าไปนะฮะ อันนี้เนี่ยจุด สี่สี่เก้าสามหก จุดสี่เก้าสามหกนะครับ จุดสี่เก้าแล้วก็คำนวณพื้นที่แรงงานทั้งหมดเป็นคำตอบใช่ไหมฮะ ก็คือบวกกันนะ ศูนย์จุดเก้าเก้าสามหก หัวบางอลบโอเคก็ตรงนะฮะตรง กับเฉลย พี่ว่าเราได้นะครับโอเคนี่แผ่นที่สี่นะเดี๋ยวชุดนี้เหลืออีกแผ่นเดียวเองนะครับเดี๋ยวตัดคลิปไปขึ้น คลิปหน้านะครับ